ต้มปลาร้าปลากระป๋องอื้อหือดู กินกับไข่ดาว แบบนี้แล้วดูเส้น โอ้โห เส้นขนมจีน3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มครับ ลุยฮะ ไข่ดาวปลากระป๋อง โคตรอร่อยเข้าใจง่ายพูดจริง ๆ มันเลิศลุยฮะ อื้อหือ โอ้โหไข่ดาวนะฮะก็ต้องสามฟองแบบนี้อยู่บ้านจัดไป นี่
ร้อย
ไข่ดาวได้แล้วนะฮะทำลงบนขนมจีนแบบนี้ นี่
โอ้สวยงาม
เราจะทำต้มปลาร้าปลากระป๋องกันมาใส่น้ำลงไปหน่อยนึง แล้วก็ปลาร้าลงไป
หน่อยนึงเหรอ
ใช่ครับมาปลากระป๋องลงไปนะฮะ
กี่กระป๋องทำเยอะจัง
สามกระป๋อง
เดือดแล้ว
อ้าวใส่เครื่องลงไปนะฮะ มีอะไรก็ใส่ลงไปแบบที่เราชอบนะครับพริกขี้หนูซอย ใส่ลง
ที่กองถ่ายกินกันไปหมด
ใช่ดูดิดูความปลากระป๋อง ไม่ได้คือพริกป่น
เฮ้ยจะใส่อีกเหรอ
แล้วมีพริกป่นโรยด้วย มะนาวลงไปนะฮะอ้าว อุ้ยมันนัวสุดๆคนเสร็จชิมน้ำฮะ
สิ
ชิมดู มันจี้มาก เจอไข่ดาวนี่แบบ โคตรเข้าเลยอะ
เข้าไหม
เข้าสุดๆ
เขากินกันไหม
กินใครก็กินได้หมด ถ้าเราอยากทำอะไรก็ทำเลย ของมีในบ้านเราลุยได้หมดครับ ลุยฮะ
ใครเอาไปทำตามมาเม้นให้เรารู้ด้วยนะฮะ
เฮ้ย บอกเลยว่าเลิศ ลุยครับ